เอ้ยโอ้โห
โอ้
อะไรอ่ะ สัญญาเบลไม่หอมสัญญาหน่อยเหรอ
ทำไมชีวิตกูหนีไม่พ้นความเหม็นความเปรี้ยวอะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
น่าจะหน่อไม้ดอง
โอ้โห
หน่อไม้ดองขอบคุณครับขอบคุณ น้องกัญชา กัญชา
น่ารักเขาเขาทำเองครับผมผมว่าทำเอง
อ๋อชื่นใจชื่นใจ
อืม
หน่อไม้แต่ว่าหน่อไม้กินมากไม่ดีนะครับระวัง
ทำ ทำไมอ่ะ
เตือนด้วยความดีของหมักของดองอย่าไปกินเลย นี่
อืม
โอ้ผมอะอายุร้อยสองปีอะ กินแต่ของหมักของดองอะวันนั้นเนี่ยกินเนี่ย เอเขาเรียกอะไรนะหน่อไม้ดอง
หน่อไม้อ่า
ตายคาที่เลย
หน่อไม้ดองมีพิษ
เขาไปแดกตรงรางรถไฟ วันนั้นแต่รถไฟเสียไงบีบปูกูไม่ได้ยิน ชนจ้า ได้ถึงไหนแล้วเนี่ยเรื่องอีซอนยาเนี่ย
ตาไหล
เอาแบ่งกูไปสักขวดไหมล่ะ ไม่รู้จะไปทำอะไรกูกินผักไม่เป็นด้วย
ผม กินหน่อไม้ไม่เป็น
ไม่เป็นไงกินหน่อไม้ไม่เป็น
อืม
เออ
หลวงพ่อช่วยผมหน่อย
เป็นไรอ่ะ
ผมน่ะเดือดร้อน
เดือดร้อน
ผมน่ะเป็นทหาร
ทหาร
ผมต้องไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ผมอยากจะฝากเด็กไว้ให้หลวงพ่อเลี้ยงหน่อย
ไม่เป็นไรลกคนดีกว่าลกหญ้าเลี้ยงไว้ให้ได้
อืม
เอา อยู่กับหลวงพ่อ
และชีวิตผมไม่มีทางจะไปแล้วหลวงพ่อผมไม่รู้ว่าชีวิตผมจะไปยังไงต่อเลย
มันก็เดินไปดิ ทำไมอ่ะก็เดิน
ผมอยู่ตัวคนเดียวด้วยงานการไม่มีออกจากแผ่นดินก็ถูกเขาไล่มา
เหรอ
มีทางไหนที่แนะนำบ้างครับ
อย่าอันนี้นะอยู่คนเดียวดีแล้วอย่าไปมีครอบครัวเลย
เอาแต่ผมก็เหงานะผมมีลูกแต่ไม่มีเมีย
อันตรายมีครอบครัวเนี่ยน่ากลัว
มันน่ากลัวยังไงครับหลวงพ่อ
หาเมียต้องหาให้มันดีๆหน่อยเดี๋ยวไปนึงเอา
พระเขาเรียกพระ
ไม่